กัดสวย เฮียรถมา
อุ้ย เย้ พี่ไซโลเลยพี่
ใช้เหยื่ออะไรอะพี่
ไม่รู้ครับ
พี่ขอดูหน่อยดิพี่
ไปซื้อร้านมา
โอ้ย
ช่อน
พี่โอ้ยพี่สุดยอดมากพี่โอ้ย นับถือพี่อะพี่
สายพี่กี่ปอนด์อะพี่
20ครับ ฝากสายพี่ด้วยครับสายพีเบอร์เซิร์ฟครับ สายหน้าฟอร์เต้ครับ
นะใครเป็นกบแล้วพี่
เอกบยางไอ้นี่ดีกว่า
มาเลยพี่หลงปนให้มา
เดี๋ยวตามมือเดี๋ยวมันกัด มันออกไหมล่ะมันไม่ออก
ออกพี่ออก
กดลงดิจอร์ด
เนี่ย
มา เดี๋ยวมันกัดมือ
น้ามาจากไหนเนี่ย
มาแถวนี้แหละครับ
น้าผมขอปลาช่อนหน่อย มันตกได้ผมก็อยากได้นะพี่
น้าตกปลามานานยัง
ได้พี่
เพิ่งหัดตกได้ปีใหม่นี่แหละ
น้าถ่ายคลิปด้วยนะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยน้าเราถ่ายคลิปตกปลาไหม
มีถุงไหมล่ะ
กลับรถ อย่าเพิ่งไปดิร้อยเข้ามา
เหี้ย
ก่อน
เอาเปล่า
เอาพี่เอาไม่เอาเอาดิพี่เอาดิ
เอาไปกูจะเอาไปเหี้ย ไอ้นั่นอย่าเพิ่งจอด
ทำไมล่ะ พวกมึงแบนก่อนเลยก็ได้ เปล่า ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่ได้ล้อพี่
ไอเคสไปไหนอะ
ฮะ
ไอเคสอะ
มันกลับไปแล้วพี่
มีถุงใส่ไหมล่ะ
ไม่มีพี่
แล้วจะเอาไปยังไงล่ะ
หาไปไงพี่
พี่คิดอะว่ามันจะเอาไปทำกินอะ
หาถุงดิ แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไว้ให้ใคร
ได้ตัวนึงแล้วตัวใหญ่ว่ะ
ตกไปให้ตัวเองพี่
เอาไว้ให้ใคร
เอาไปเลี้ยงพี่
เลี้ยงมันตาย
ไป
อ้าวยังไงถ้าไม่กินก็ปล่อยไป
นั่นแหละกูก็ปั่นจักรยาน ไม่ทำกบอ่ะพี่
ฮะ
ไม่ทำ
ซื้อเขาดีกว่า
ไม่ทำให้ตะขอมา
ซื้อเขาดีกว่า
ไม่ทำให้ตะขอมันดีๆอ่ะพี่
มันเลอะอยู่
แสดงว่า ได้ปลาพี่เริ่มตกได้2-3 วันนี้ใช่ไหม
อุ้ยเป็นไงกูตกได้
เพิ่งจะตกตอนปีใหม่อ่ะ หยุดปีใหม่ก็มาตกปลา
พี่ถ่ายคลิปแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยจะโดดเหยียบไป
เฮ้ยพี่เขาถ่ายคลิป
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไหนอ่ะ พี่ถ่าย
เอาไปทำอะไร
อะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำกินพี่เอาไป
พี่ลงอะไรอ่ะ
ต้มยำ
ฮะ
พี่ถ่ายคลิปลงอะไรอ่ะ
ผมขอตีรอบหนึ่งได้ไหมพี่ ตีรอบหนึ่ง
จะดีเหรอ
พี่ถ่ายคลิปลง
จะดีพี่
ไม่ดีเหรอ
ถ้าตีติดมึงเสียตังค์ให้เขาอ่ะ
ลง YouTube
ยูทูบ
ว้าว
ไอพี่หนูไปดูช่องพี่
ช่อง พี่ชื่ออะไร
หืม
ช่องพี่ชื่ออะไร
ดูจริงอ่ะ
ชื่ออะไร
กบยางใส่มึน
นี่กบยางสายมึนเหรอกูพิมพ์
ได้
มึงพิมพ์นี่กบยางสายมึน
กบยางใส
แล้วจะตียังไงอ่ะถือปลาอย่างนั้นอ่ะ
นี่พี่ผมก็วางปลาปุ๊บ
มันก็ลงท่อดิ
ผมเคยตกปลาอยู่นะพี่ได้ตัวใหญ่กว่าพี่อ่ะ
อ้าวแล้วจะตีออกยังไงอ่ะสายมันสุดแล้วอะ
กบเลยนะกบสายมึน กบยางใสมึนเหรอพี่อยู่ที่ไหนอ่ะฮะ
อืม อยู่แถวนี้ครับ
พี่ผมขอไม้นึงได้ไหม
แล้วมันมาจมอย่างนั้นอ่ะ
ได้ไหม ได้ไหมพี่ ผู้ผมมาไกลมาทำทางนี้ก็คิดเรื่องกับมัน
เดี๋ยว
เพราะว่าไอ้จอไอ้เสื้อแดงอ่ะมันจับอะไรไม่ได้พี่มันจับแล้วพัง
เร็วทำไมวะ
เดี๋ยวให้เกมดิไม้นึง เสียงพี่อย่างดีอะ เสียงลอกอะ
ไม่ได้ของว่าตรง
พี่ต้องซื้อลอกไอ้นี่มาตีพวกลอกเบสอะ
อันนี้ใช่ไหมพี่ ขอบคุณมากครับพี่
ไหนดูดิ
พี่แล้วพี่ลงตอนไหน
ฮะ
ลงตอนไหน
จะหมุนเข้าสุดทำไม
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่
ถ้าไม่หลับ
ถ้าไม่หลับแล้ว
อืม
ไม่ตีละ
ไปละ
โอเค
ขอบคุณครับ
พี่ไปตีพี่เดี๋ยวหนูกดติดตามนะหนูกดติดตาม
บ๊ายบายค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูกดติดตามด้วย
เฮ้ยไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะมาดิ
แล้วหนูไปด้วยหนูกดติดตามแล้ว
พี่หลงกดติดตามนะพี่
ยังใส่มือ
หนูกดติดตามแบบด่วนๆเฮ้ยกูมึงฝากกดติดตามเขาด้วย
ลงได้ไหม กดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบายพี่
เก็บ